สลดหดหู่ไหม
มันหนักมาก มันมันมันหนักมันมึนสลดหดหู่มากนะ ไม่เคยมียุคไหนนะยุคไหนที่ ทำให้บ้านเมืองจะล่มจมนะบ้านเมืองเนี่ยบอกว่าบ้านเมืองเนี่ยกำลังจะตายนักการเมืองเนี่ยเอาเงินไปซื้อเสียง
ครับ
ประชาชนบอกตรงๆว่าประชาชนก็ขายเสียงให้เขาคือเป็นตัวที่ปล้นประชาธิปไตยของตัวเองอะนะจุดเริ่มต้นแห่งการปล้นประชาธิปไตยของตัวเองก็คือประชาชนเพราะไปมอบสิทธิและเสรีภาพของตัวเองให้กับนักการเมือง
สลดหดหู่ไหม
มันหนักมาก มันมันมันหนักมันมึนสลดหดหู่มากนะไม่เคยมียุคไหนนะ ยุคไหนรัฐบาล ยุคไหนที่ ทำให้บ้านเมืองมันจะล่มจมนะบ้านเมืองเนี่ยบอกว่าบ้านเมืองเนี่ยกำลังจะตายต้นเหตุที่ ที่ทักษิณกลับมาก็ต้องบอกว่าท่าน นายกประยุทธ์แหละนะเป็นคน
ใช่
ให้ให้เข้ามานะพูดตรงนะ
ไป ไปประยุทธ์นั่นแหละให้เข้ามา
อ่าเป็นคนให้เข้ามาแล้วถามว่าแค่คิดยังไงให้เอาเข้ามาเอาเข้ามาปั๊บเนี่ยรัฐบาลมันมันมันปั่นป่วนไปหมดเลยนะตั้งแต่เอาเศรษฐาเข้ามาเนี่ยเศรษฐาก็ไม่ได้บอกตรงว่า ความรู้ทางประสบการณ์ทางการเมืองก็ไม่มีมีแต่ความรู้เรื่องธุรกิจทำธุรกิจอย่างเดียว
คือท่านกำลังจะบอกว่านายกเศรษฐาเนี่ยยอมรับจะไปสร้างคอนโดที่ไหนสร้างหมู่บ้านที่ไหนจะขายดีแน่อันนั้นเชื่อมือด้านนั้นใช่ไหม
เนี่ยก็
แต่จะมาจะแก้ปัญหาให้ประชาชนลืมตาอ้าปากได้นี่
คือคือตัวเอง
<laughs> มือไม่ถึง
ไม่ใช่นักการเมืองมาเนี่ยแล้วผมถามว่า
ครับ
นักการเมืองเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นมนุษย์พันธุ์วิเศษนะเป็นมนุษย์บุญเป็นมัน คือจะว่าเราเองก็จะเรียกว่าเราก็เป็นนักการเมืองนะแต่ว่าเราคงเราจะว่าเราไม่ใช่คนประเภทนั้นมันก็เดี๋ยวชาวบ้านก็ว่ามึงพูดเห็นแก่ตัวเนี่ยแต่ผมบอกว่ามนุษย์การเมืองเป็นมนุษย์พันธุ์วิเศษรอบรู้สารพัดนะบอกตรงว่ามันกลเม็ดเด็ดพายเนี่ยผมบอกว่า
ครับ อืม
สู้ไม่ได้หรอก ประชาชนหรือข้าราชการเนี่ยไม่มีทางที่มาสู้นักการเมืองได้เลยนะและอภิสิทธิ์ชนนี่นักการเมืองก็
สุดยอด
สุดยอด บอกอยู่เหนือการควบคุมเลยละคน
<laughs> ครับ
นักการเมืองเนี่ยนะแล้วก็ควบคุมข้าราชการซึ่งข้าราชการเนี่ยเป็นอาชีพข้าราชการเนี่ยทำงานกันมาคนละสามสี่สิบปีนะเป็นอย่างน้อยถึงจะเกษียณนะ
ใช่ อืม ครับ
พวกนี้มีความรอบรู้เชี่ยวชาญแต่ละอาชีพที่สาขาอาชีพที่ตัวเองทำอยู่นะ
ครับ
แต่ก็เสร็จนักการเมืองหมดอะ เพราะนักการเมืองเป็นผู้บริหารเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นผู้มอบนโยบาย
ใช่
และเป็นผู้ให้คุณให้โทษด้วยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมบอกว่าเนี่ย ตั้งแต่ มีนักการเมืองดีมันก็ดีถ้านักการเมืองไม่ดีบ้านเมืองเราก็จะล่มจม
บรรลัยอ่ะ
ปัจจุบันนี้นักการเมืองเนี่ยมัน มันไม่ดีซะเยอะกว่านักการเมืองดีนะ
อืม
นักการเมืองดีเนี่ยมีน้อยมาก
ครับ
นักการเมืองดีที่จะหลุดรอดเข้ามาอยู่ในสภาเนี่ย ยาก
ยากมาก
นอกจากเป็นพวกเป็นกลุ่มเป็นกวนของนักการเมืองใหญ่เป็นพวกรัฐมนตรีนะหรือนายกนะเป็น
อืม
ลูกน้องหัวหน้าพรรคที่บอกตรงๆว่าทุจริตคอร์รัปชันนะนะ
ครับ
หาเงินกินกับงบประมาณหลวงเนี่ยเอามาไว้เยอะๆแล้วถึงเวลาก็เอาเงินแจกจ่ายให้กับพวกสสพวกนั้นน่ะไปซื้อเสียง
อืม ครับ
แล้วก็เข้ามาเป็นก๊กเป็นกวนเอามาจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะ
ครับ
เราก็จะได้นักการเมืองที่ไม่ดีเข้ามา เราก็จะได้รัฐบาลที่มาบริหารประเทศเพียงหวังเข้ามาเพื่อมากอบโกยผลประโยชน์เอาเข้าตัวเอง
อืม ครับ
โดยไม่คำนึงถึงพี่น้องประชาชนที่เขาเดือดร้อนประชาชนรากหญ้า
อืม ครับ
ที่ก็หวังพึ่งพิงนักการเมืองที่จะไปช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขเขานะแต่ว่ามันก็ไม่มีความหวังนะเขาก็หมดหวังโดยเฉพาะยุคปัจจุบันและยุคที่ผ่านมานะ
หวังไม่ได้
นักการเมืองเนี่ยเอาเงินไปซื้อเสียงประชาชน
ครับ
บอกตรงๆว่าประชาชนก็ ขายเสียงให้เขาคือเป็นตัวที่ปล้นประชาธิปไตยของตัวเองอะนะ
อืม
จุดเริ่มต้นแห่งการปล้นประชาธิปไตยของตัวเองก็คือประชาชนเนี่ย
จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นเลยเพราะไปมอบสิทธิและเสรีภาพของตัวเองให้กับนักการเมืองเลวๆชั่วๆนะ
แต่เขาซื้อก็ด้วยราคาเงินที่
สองร้อยสามร้อย
สองร้อยสามร้อย
อ่าที่ที่ท่านบอกอะทางภาคอีสานสองร้อยสามร้อยแต่ว่าแถวแถวบ้านผมอะ พันสองพันสามพัน
เห็นว่ากำนันกำนันก็ขายตัวด้วยไม่ใช่เหรอ
อ่า อ่าทั้งทั้งผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะก็ขายตัวหมดนะพวกนี้เป็นตัวชี้นำหมดบางทีซื้อซื้อยกหน่วยห้าแสน
กำนันผู้ใหญ่บ้านก็